อัลติสสวยๆเข้ามาใหม่3 เทรลเลอร์ไม่ว่าจะเป็นเทาดำปี 19 นะครับ สีขาวปี 19 หรือปี 20 สีบรอนซ์แบบนี้นะครับ เข้ามา3-4 คันนะครับ มีไมล์น้อยสุด60,000นะสำหรับโฉมนี้นะครับ ไมล์น้อยสุด 60,000 มีไฮบริดเข้ามาไมล์70,000 ด้วย ใครสนใจนะครับอัลติสนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาดูทุกรุ่นทุกโฉม ราคาเริ่มต้น 399,000 ผ่อนเริ่มต้น 6,000 กว่าบาทแบบนี้ สีดำสีบลอนด์สีขาวมีนะครับ CHR ก็มี 6-7 คัน เดี๋ยวพาดูจบ ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาอัปเดตนะสต็อกสำหรับโซนพร้อมใช้และเดี๋ยวจะพาไปดูรถเข้าใหม่ด้วย โอ้โหอัลติสนะ CHR นะ Camry นะ เข้ามาใหม่เยอะมากนะครับ3เทรลเลอร์นะครับ 2 วันที่ผ่านมา ก็เกือบเกือบ30 คันนะครับ 20 ปลายๆนะครับ ใครสนใจนะ Altis Camry หรือ Civic นะครับ Vios อะไรแบบนี้สามารถทักไลน์มาได้นะครับ 065 951 3374 วันนี้พามาอัปเดตสต็อกกัน นี่ให้ดูคันแรกก่อนเลยเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานนี้นะครับ Altis 1.8 Hybrid Entry นะครับป้ายแดงก็ 900,000 กว่าเนาะตอนนี้ 500,000 กว่าบาทเองนะ579,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณสัก 9,600 นะครับไมล์70,000 เอง และที่สำคัญข้อดีของเขาของคันนี้เลยนะ มันเพิ่งเข้าศูนย์มาแค่ 600 โลนะครับ เพิ่งเช็คศูนย์มา ตอนนี้ไมล์อยู่ที่ 70,000กับอีก600นะครับ เข้าศูนย์มาตอนไมล์70,700 ขออภัย แต่เพิ่งเข้าศูนย์มาตอน 70,000กับอีก 100 นะ คุณขับอีก 9,000 กว่าโลอะนะครับ แล้วคุณค่อยเอาไปเข้าศูนย์นะครับ เช็คระยะให้เรียบร้อยแล้วนะครับ และที่สำคัญไฮบริดรับประกัน 10 ปีนะครับ แบตเตอรี่รับประกัน 10 ปี ตอนนี้รถมันแค่ประมาณ 3 ปีกว่าๆนะครับ คุณใช้อีกเกือบเกือบ7 ปี แล้วคุณค่อยเอาไปเข้าศูนย์นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาประหยัดน้ำมัน 22 โลลิตรนะครับ ไฮบริดเป็นเครื่อง1,800นะครับ สวยน่าใช้นี่โลโก้แบบนี้เป็นไฮบริด รถมือเดียวนะครับ รถของ Unilever นะครับที่เขาเช่าใช้ให้พวกผู้จัดการใช้นะครับในเครือ Unilever นะครับ แล้วมันปลดระวางมานะคุ้มค่าคุ้มราคาปลอดศูนย์ทุกหมื่นโลนะเดี๋ยวไปดูภายในกันสำหรับไฮบริดนะครับคันแรกเลยที่จะถ่ายให้พี่ๆดู นี่ภายในสะอาดสะอ้านสีดำนะครับเพิ่งเข้าใหม่เพิ่งเข้ามาสังเกตดูข้างบนนะนี่น้ำฝนยังเกาะอยู่เลยนะ ยังไม่ล้างนะครับกล้าถ่ายให้ดูนะเพราะเราคัดเกรด A เข้ามานะครับคัดเกรด A เข้ามาเบาะแน่นๆตึงๆนะครับไมล์70,000เป็นตัวไฮบริดนะครับด้านหลังนะครับมีแอร์หลังให้แล้ว มีแอร์หลังให้แล้วด้านหลังสะอาดมากนะคันนี้ผมมั่นใจนะแป๊บเดียวไปนะครับลูกค้าถามเยอะนะตัวไฮบริดนะเซ็นเซอร์ถอยมีให้แล้วนะครับไฮบริด Entry นะครับมีแอร์หลังนะแอร์แบ็กมีให้ 7 ใบ แล้วช่วงล่างดีๆ double wishbone นะครับเป็น TNGA โฉมแรกแบบนี้ ใครสนใจรีบทักมาเลยนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 9,000 กว่าบาทเองมาเดี๋ยวพาดูโซนพร้อมใช้กันก่อนนะครับพาดูโซนพร้อมใช้ตรงนี้กันก่อน แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูเข้าใหม่ เข้ามาใหม่อ่ะมีปี 18 19 ราคาเริ่มต้น 300,000 ปลายอ่ะนะครับมีทุกสีเลย สีดำสีขาว สีเทาดำนะครับสีบลอนด์โฉมปี 18 19 ครับแล้วก็จะมีโฉมแบบเนี้ยนะครับโฉมแบบเนี้ยโฉมคันไฮบริดเนี่ยแหละ แต่เป็น 1.6G นะไมล์60,000นะครับใครรอไมล์60,000 มีปี 20 ไมล์120,000นะครับมีสีเทาดำปี 20 ไมล์110,000อะอะไรแบบเนี้ยนะครับราคา 499 นะสำหรับปี 20 ถ้าปี 21 ก็ ถ้าปีมีปี21คันหนึ่งอ่ะ539นะครับไมล์มา100,000แต่ก่อนไปดูตรงนู้นนะมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ Accord ไหม Camry ไหมนะครับมีทุกโฉมนะครับ Camry มีไฮบริดคันหนึ่งนะโฉมแบบนี้สีดำไฮบริด ป้ายแดงออกมาประมาณ1.6 ล้าน 1.7 ล้านใช่ไหมตัวไฮบริดปี20นะ เพชรยนต์ขายแค่870,000อ่ะ879นะครับคันนั้นก็ฟรีดาวผ่อนสัก 14,000 กว่าๆนะครับใครสนใจ Camry ไฮบริดผมมีสีดำโฉมเนี่ยแหละนะแต่ว่าถ้านะครับโฉมเนี่ยผมมีคันในใจอยู่นะสำหรับ 2.0 รุ่น G Camry 2.0 รุ่น G คันนี้ 2600 ไมล์130,000 729,000 ไมล์130,000นะคันนี้ฟรีดาวผ่อน 13,000นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาสวยน่าใช้นะไมล์น้อยสุดอะ สีเดียวกันด้วยจะอยู่ที่ ไมล์80,000นะครับสนใจรุ่นไหนคันไหนสามารถทักไลน์ได้นะครับผมมีโฉมแบบเนี้ยไมล์80,000นะครับให้พี่ๆรับชมกันนะไม่รู้คันนี้หรือเปล่าไม่ใช่คันนี้ไมล์130,000เหมือนกันนะครับจะมีอยู่คันหนึ่งไมล์80,000นะครับแล้วก็คันนี้ราคาถูกนะครับ699ไมล์140,000ปี18ปลายปีจด19แล้วก็มีไมล์150,000นะครับ16ปลายปี18ปลายปีจด19เหมือนกันคันนั้นไมล์150,000จะอยู่ที่689นะผ่อนอยู่11,000เองนะคุณได้ขับแคมรี่นะ 2.0 รุ่น G ช่วงล่างดีๆนะครับเอ้ามาดูใครอยากได้ไมล์น้อยมั่งนะครับยกมือขึ้นนะครับเดี๋ยวผมพาพี่ๆรับชมรถไมล์น้อยกันดีกว่า คันนี้เลยนะครับ Altis 1.6 รุ่น G ไมล์57,000 กิโลนะครับ 1.6 รุ่น G ไมล์50,000 เองนะครับปี 18 นะครับ คันนี้ก็ราคา 419,000 ฟรีดาวจะผ่อนอยู่ประมาณ 7,100 แต่คุณได้ไมล์50,000 เองนะครับนี่ 7370 นะแคปทะเบียนนี้ไว้นะครับไมล์น้อยนะไมล์50,000 แบบนี้นะครับนานๆมาทีส่วนใหญ่ไมล์มันก็ประมาณ แสนต้นอะไรแบบนี้ครับแต่ช่วงนี้ก็พอมีอ่ะมาดูคันต่อไปคันนี้ก่อน New Altis 1.6 รุ่น G ปี 19.20 คันนี้ 519,000 ไมล์120,000นะสวยน่าใช้นะครับได้สีขาวด้วยนะฟรีดาวผ่อนอยู่ 8,000 8,700ย้ำฟรีดาวผ่อน 8,700 โฉมเนี่ยช่วงล่างได้เป็นปีกนกคู่แล้วนะ double wishbone เหมือนกับ Camry นะครับแล้วก็มีแอร์หลังแล้วด้วยนะครับโครงสร้างเป็น TNGA โฉมแรกนะใครสนใจนะครับ Altis แบบนี้นะสามารถทักไลน์ได้นะครับเนี่ยเราก็เป็นโฉมแบบนี้โฉมใหม่แบบเนี้ยนะครับปี 19 นะผมมีไมล์ 63,000 ยังไม่ติดจองนะเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเลยสดๆร้อนๆนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูมุมบนขวานี้นะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะไมล์ 63,000 กิโลสวยน่าใช้นะครับปี 19 ปลายปีแล้วแหละผลิตประมาณเดือนพฤศจินะครับตุลาพฤศจิประมาณนี้นะครับก็คุ้มค่าคุ้มราคานะไมล์น้อยรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางนะครับแล้วก็มีเป็นปี 20อะแบบเนี้ยอยู่ข้างหลังเดี๋ยวพาไปดูปี 20 ด้วยนะครับสวยน่าใช้นะทุกคันนะครับป้าเดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังดีกว่าโซนนี้ก็ใครอยากได้นะครับอัลติสนะครับโฉมแบบนี้ปี 18 ปี 19 ก็ทักมานะเดี๋ยวผมส่งให้ดูทีละคันป้าเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันมาครับมาดูคันนี้กันต่อนะนี่ move มาฝ่ายช่างฝ่าย service และคันนี้จอดอยู่นะครับเข้ามาประมาณ 4-5 วันแล้วนะครับอัลติส 1.8 รุ่น E นะแต่ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำแล้วทะเบียนนี้เลยใครอยากได้ตัว 1.8 นะครับ โฉมปีมาเนี่ย18 19นะคันนี้เป็น 18.19 นะครับผลิตปลายปีทะเบียน 4671 นะครับไมล์ประมาณ 101,000 นะครับสวยน่าใช้นะได้เบาะหนังสีดำแล้วด้วยนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 7,100 419,000 สีบลอนด์รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางเครื่อง 1,800 นะครับเอาไปใช้งานต่อยาวๆคุ้มๆอย่างแน่นอน ไป เดี๋ยวผมนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับฝ่าย service กันบ้างนะมีเข้ามาใหม่นะสีแบบนี้นะครับมีปี 19 2 คันจอดอยู่ข้างหลัง แล้วก็โฉมแบบนี้ นี่โฉมแบบนี้นะครับปี 20 เดี๋ยวจะเข้ามาใหม่วันนี้เลยไมล์101,000ไมล์101,000นะครับไมล์101,000ก็จะอยู่499 499,000ฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 นะโฉมแบบนี้แต่คันนี้ปี 21 ลูกค้าผมจองแล้วจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วรอรับนะครับคันนี้รอรับแต่เดี๋ยววันนี้จะเข้ามาอีก1คันใครรอสีเทาดำนะครับรีบทักไลน์มาขอดูรูปกันก่อนนะ065 951 3374 ครับมา CHR ไหม CHR นะเรามีโห 7-8 คันนะตอนนี้นะครับทยอยเข้าใหม่มามีไมล์ 80,000 90,000 อะไรแบบเนี้ยนะครับราคาเริ่มต้น519ไมล์130,000 529ไมล์101,000นะครับแล้วก็ไมล์ 80,000 90,000 จะอยู่ที่ 539,000 ผ่อนประมาณเนี้ย 8,700 8,900 9,100 อยู่ประมาณนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับสำหรับ CHR นะเครื่องเป็นเครื่อง Altis เลยนะครับเครื่อง Altis 1,800 เลยนะครับแต่ว่ามันจะเป็น SUV crossover นะครับยกสูงหน่อยๆนะแล้วก็เป็นทรงคูเป้แฮชแบ็กนะครับ5ประตูมันเหมาะกับใคร Altis เนี่ยเหมาะกับ คนที่เน้นแบบ เราไม่ต้องแบบว่าพับเบาะอะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ชอบทรงเรียบง่ายนะครับแต่ถ้าเป็น CHR เนี่ยชอบแบบวัยรุ่นหน่อยเขาจะชอบนะครับเป็น SUV crossover แล้วช่วงล่างนุ่มมากนะครับช่วงล่างนุ่มเหมือน New Altis นะครับแต่นี้ได้เป็น B18 นะราคามันขยับนิดหน่อยนะครับราคาขยับนิดหน่อยเป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะครับนี่เปิดหลังได้มีกล้องถอยมีจอสกรีนได้เบาะหนังอะไรแบบเนี้ยนะครับป้ายแดงมันออกมา 1,600,000 เลยนะป้ายแดงมันแพงกว่า Altis นะครับนี่เป็นพับเบาะได้ง่ายๆแบบนี้นะเราก็กดตรงนี้ปุ๊บเราก็ดันเลยนะพับเบาะได้แบบ 40-60 แบบนี้นะ 40-60 คืออะไรตรงนี้มันคือ 40% ตรงนี้ 60% เขาเลยเรียกว่า 40-60 พับเบาะง่ายมากนี่ดันออกแค่นี้นะครับเราใส่ของได้เยอะนะครับนี่นะครับ CHR มันคือเครื่อง Altis น่ะแต่แค่มันยกสูงขึ้นนะครับเป็น crossover ขึ้นแบบนี้นะครับป้ายแดง 1,600,000 นะตอนนี้ประมาณ 500,000 ต้นเองนะครับเอานี่เพิ่งเข้ามา2คันนะเมื่อวานถอดล้ออยู่นะครับนี่เลย6319นะคันนี้ไมล์120,000นะครับ419,000 ได้ปี 19 นะ 1.6 รุ่น G ฟรีดาวน์ผ่อน 7,100 นะครับแล้วก็คันนี้เหมือนกันเหมือนกับคันตะกี้เลยไมล์พรด้วยนะครับทะเบียน 2039 นะมา2คันได้ปี 19 ทั้งคู่นะครับ ปี 19 ทั้งคู่มา2คันนะราคาผ่อนเท่ากันอ่ะ 7,100 ประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้ดูคันนี้ ปี 18.19 สีขาวทะเบียน 5434 นะครับ 1.6 รุ่น G สวยน่าใช้นะคันนี้ ไมล์140,000ปี 18.19 1.6 รุ่น G ราคา 399,000 เฮ้ย ราคาโอเคนะครับ 399,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,800 อ่ะ แล้วคุณได้อัลติสสีขาวแบบนี้ไปใช้งานต่อผมว่ามันคุ้มนะครับ มันเอ้ย คันนี้ปี 19 หรือเปล่า ขออภัยพูดผิดนะครับ ต้องขอโทษด้วย คันนี้ไมล์อยู่ที่ 110,000นะครับ ปี 19 นะครับ แล้วก็จะมีปี 18 ด้วย ปี 18 ก็จะที่บอกไปไมล์140,000 18.19 นะครับ 399 นะครับ มีหลายคันนะครับ Accord มี 659,000 นะ ปี 18.19 แบบนี้นะครับ หรือจะเป็นแบบนี้ คันนี้ที่ผมบอกไปนะครับ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลย ลูกค้าถามกันเยอะนะ อยากได้อัลติสปี 20 นะครับ ภายในเป็นสีดำนะ ช่วงล่างนุ่มๆ แบบนี้ คันนี้เลย 499,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 นะครับ กุญแจสำรองมีครบเลยคันนี้นะครับ มีกุญแจสำรองครบภายในได้เป็นสีดำสวยน่าใช้นะครับ มีแอร์หลังด้วยนะโฉมนี้ นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ เอารถล็อกนะ ข้างหลังล็อกเฉยนะครับ ขออภัยนะ คันนี้มีกุญแจสำรองด้วยนะครับ ใครสนใจรีบทักไลน์มา 065 951 3374 นี่กุญแจอยู่นี่ เดี๋ยวปลดล็อกก่อนนะครับ เดี๋ยวปลดล็อกให้ มา เดี๋ยวเรามาดูแอร์หลังกันนี่ ข้างหลังมีแอร์หลังแล้ว แล้วได้ภายในเป็นสีดำหมดเลยนะครับ สวยน่าใช้คุ้มค่าคุ้มราคานะไปใช้งานต่อยาวๆนะครับ ไมล์120,000ปี 20อ่ะ ไมล์120,000ปี 20 ไปดูสีดำบ้างไหมนะครับ เข้ามาใหม่ก็มีสีดำนะ สีดำเข้ามารู้สึกสามคัน มีไมล์110,000หนึ่งคัน120,000สองคัน ราคาเท่ากันปี 19 ด้วยนะครับ อ่ะ ไมล์มันก็ประมาณเนี้ย110,000 120,000 419,000 ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,100นะครับ สีดำเข้ามา 3 คันนะ ใครอยากสนใจนะครับ ดูรูปคันไหนนะทักไลน์มาได้นะครับ เดี๋ยวส่งให้ดูทีละคันนะครับ อัลติสเข้ามาเยอะมากนะ ทยอยเข้ามาแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฉมปี 18 ปี 19 นะครับ หรือจะเป็นตัวไฮบริดนะครับ หรือจะเป็นแคมรี่เนี่ยเข้ามาเยอะมากที่เพชรยนต์ครับ สนใจรุ่นไหนคันไหนสามารถทักไลน์ได้ 065 951 3374 ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาด รถสวยเข้ามาใหม่เยอะแยะมากมายแบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ